การสร้างทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดขึ้นจากการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริงอย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำให้ เกิดการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพาน ที่เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา เป็นการได้ประโยชน์ จากธรรมทั้งหมด ที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ รุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งไม่ใช่ธรรมที่เป็นตัวตนที่แท้จริง ของ นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ เป็นโอกาส ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดให้เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างปลอดภัยไม่ประมาท ได้สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ เพื่อสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคอง นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรงอยู่ อย่าง มั่นคงมีตัวตนเที่ยงแท้ ได้โอกาส จากวิกฤตที่มาจากกิเลส พัฒนาปรับปรุง ชีวิต ให้ได้ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบเพิ่มมากขึ้น วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่เป็นโครงสร้างกทมขอ เป็นแผนผังตายที่กิเลส รุกเข้าหาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เปลี่ยนให้เป็นกิเลสโลภโกรธหลง บังคับเป็นแผนผัง เกิดแก่เจ็บตาย จากการบังคับของกิเลส ซึ่งทำให้ รับรู้ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่ขาดแคลนองค์ประกอบของชีวิต ที่เป็นทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ บารมี30ทัศ นี้ ปรับตัวเพื่ออยู่ได้ หาประโยชน์จากธรรมทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ดำรงความเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในธรรมทั้งหมด รู้เห็น ถึงการทำหยดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมด ที่มาจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของแต่ละธรรม ที่เป็นแหล่งของวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ การหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทำให้เกิดเป็นประโยชน์ จากธรรมทั้งหมด หยุดณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ ดึงดูดบอกเกิดพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำให้ ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ เพื่อทำให้เกิด เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เราได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเราพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ได้เป็นเจ้าของ ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย ในเวลาที่รวดเร็ว พร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร